นะครับเมื่อเขาประกาศว่าคุณคือหนึ่งใน 12 นักล่าฝันความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง
งงค่ะ
งงเลย
งงมาก เพราะว่าคิดว่าไม่ได้คิดล่วงหน้าไว้เลย เพราะว่า รู้ว่าแบบมันยากมาก ยากมากจริงๆกับคน100 คนแล้วก็มาตัดเป็น50แล้วก็มาตัดเป็น30ซึ่งตอนแรกที่คิดว่าพอ30เนี่ยไม่มีเราอยู่ใน12แน่นอน
บ้างเพลงไหนดีครับซานิ
ชอบเพลงของพี่มาริวันนะคะ
เพลงไหนอะ
ขอเพียงที่พักใจค่ะ
เชิญเลยครับ
อย่าปล่อยให้ฉันยืนอยู่คนเดียวเปลี่ยวใจเหลือทนฝ่าพายุฝ่าแดดลมฝนจนมาพบเธอ อย่าปล่อยให้ฉันรอ ด้วยใจท้อและทรมานเปิดประตูให้ฉันพักพิงอิงแอบสักครั้ง
ซานิ V6